สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกท่านครับ และผู้ที่เข้ามารับชม ก็วันนี้พบกับพวกเราในช่อง
TG ตกปลาหาแดก
วันนี้
เหยื่อปลอม
มีเวลาจับเบ็ดกันประมาณสัก2 ชั่วโมงครับ เลยเลือกเอาเป็นเหยื่อปลอม ล่ากระสูบ ใต้สะพานแม่น้ำปิง สะพานวังกู่ครับผม มาดูกัน เดี๋ยวจะได้ตัวไหม จะได้ปลาอะไร เดี๋ยวไปลุ้นกันครับผม ก็ วันนี้ มี น้องใหม่หนึ่งรายครับผม หมูดิว จากแม่วางครับผม อยากลองตกปลา อยากลองตีเหยื่อปลอมดู
สดจริงๆครับ
พวกเรา TG จัดให้ครับผม
สดจริงๆ
เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าใครจะได้ปลา น้องดิว นะตูนะจี 3 คน3ไม้ครับผม ดูว่าใครจะได้ปลา ตัวแรกครับ ก็ น้ำปิงตกไม่ได้ครับ ตอนนี้ กลับมา เข้าบ่อของน้าตู่เหมือนเดิม ล่าปลาช่อนดีกว่า มาลุ้นกัน จะได้ตัวไหม เอาจนได้ครับผมน้าตู่ อีกแล้วคนนี้
ปลาบูครับปลาบู
เซียนตีปลาจริงๆ แป๊บแป๊บแป๊บหาทางไปกัน
วัวนี่
ยกได้ไหม
ตัวปลาจะ
ฮะ
โลกูเกือบสองอยู่ในนี้
เก็ตสวิงไปไหน
สวิงอยู่ในห้อง
เอาจับหน่อยจับหน่อย เล่นกันจริงๆ เอากลับเนอะ ปลาบูครับปลาบู
โอ้โหครับของจริงนะครับ
ไซส์เกือบ 2เลยอยู่ตรงไหน
อยู่ในห้องเก็บของห้องกลาง นี่ครับไซส์ใหญ่เลยครับ <laughs> ยกไม่ไหวครับ เดี๋ยวเราสวิงแป๊บหนึ่ง ห้องกลางมีก็ จีรุดเบ้ยกลัวเบ้ย
ลงไป เอ้ย
สุดยอดครับ
ปล่อย สายหน่อย
เดี๋ยว แป๊บนึง
โอเค ผลงานนะตู่ครับผม
นี่ครับ ปลาบูไซส์ใหญ่เลยโอ้โหดูปากมัน
เย็นนี้มีแน่นอนปลาบูนึ่งซีอิ๊ว
โอเค เตรียมไว้เลยครับ
ขึ้นจะได้ เช่ดักชื่อไง
นักนะ บอกแล้ว
นะ
อ่ะโอเคครับ
ปิดกัน สุดๆครับผลงานคนนี้
เป็นไงครับ
การันตีแน่นอนทริปที่แล้วก็ปลาช่อนคนเดียว3ตัวเลยครับทริปนี้จัดไปแล้วเดี๋ยวมาชั่งดู เดี๋ยวชั่งดูว่าน้ำหนักเท่าไหร่ไม่ต่ำกว่า2แน่นอน
เย่
คลิปนี้มันดังอีกแล้วคนนี้
จัดให้เลยปลาบูครับ
2.2 กิโลครับ ตัวนี้ รออีกแล้วคลิปนี้ น้ำปิงไม่ได้มาจัดในบ่อตัวเองเลย
เกือบ นะครับน้ำปิงก็เกือบได้นะครับทางกระสูบ
<laughs> อย่า ไป คลิปนี้ขอรีบกลับเลยครับ
รีบกลับครับรีบกลับเอาปากโอ้โหเต็ม โอ้โหสุดยอด
อียะ
นู่นครับยังมี มือใหม่กำลัง ยังไม่ยอมครับโอ้แกะโอ้โหอยู่ครับ มือใหม่ไม่ยอมกลับครับ
ส่วนเราสองคน มีกับแก้มแล้วจะกลับแล้วครับพอแล้วเก็บเบ็ดเลย
พอแล้ว พอแล้ว เจ็บเลยครับ
เก็บทันที ยังไงเจอกัน
เดี๋ยวดูเมนูตอนเย็นครับ อีกแป๊บหนึ่ง
แล้วก็ตกปลาก็เดี๋ยวรอติดตามกัน
เรื่อยๆครับ
เรื่อยๆครับ เปลี่ยนแนวไปเรื่อยๆ
หาเวลาว่างไปเรื่อยๆครับ
อ่ะเป็นไงบ้างน้องดิว
แห้วครับวันนี้ครับแห้ว
ดูผลงานของน้าตู่หน่อย อ้าว
เช็ด ใหญ่จัด
2 โลปลา
โอ้โห
อยากมาอีกไหมครับ
อยากครับอยาก
เดี๋ยวทริปแน่เดี๋ยว
คลิปหน้าหาเวลาว่าง
จัดให้ โอเคเดี๋ยวไปทำกับข้าวครับผม
โอเคครับผม
อ้าวเอาละครับ ปลาบู นึ่งน้ำพริก เดี๋ยวมา รอชมตอนมันสุกเรียบร้อยครับผม สุกเรียบร้อยแล้วครับผมปลาบูนึ่งน้ำพริก นะ ก็ชิมหน่อย น้าตู่ ปลาบูนึ่งพริกแกงครับผม
ขิงกินเร็วอร่อยนะ
ไซส์2 กิโล
อดต่อ